กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ๊าวันศุกร์ตี้ 20 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับแฮม 3 ค่ำเดือน 12 เหนือนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า ข่าวแรกในวันนี้เป๋นข่าวก๋านจัดกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมปลูกต้นไม้ต๋ามโครงการ 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จัดขึ้นในวันตี้ 26 กันยายน เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป๋นต้นไปนะเจ้า บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์ ข้างฌาปนสถานหมู่ตี้ 5 บ้านศรีชุมนะเจ้า ก็เป๋นก๋านฮ่วมกั๋นปลูกต้นไม้นะเจ้า ซึ่งก็เป๋นก๋านรวมตั๋วกั๋นของกลุ่มจิตอาสานะเจ้า ซึ่งก็จะได้มาร่วมกั๋นปลูกต้นไม้บริเวณสถานที่ตี้เป๋นพื้นที่สาธารณประโยชน์ข้างฌาปนสถานหมู่ตี้ 5 บ้านศรีชุม ในวันตี้ 26 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป๋นต้นไปนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋าน เป๋นส่วนนึ่งในก๋านฮ่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ต๋ามโครงก๋าน 72 ล้านต้น พลิกฟื้นผืนป่า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคมนะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นข่าวก๋านจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระนางจามเทวีนะเจ้า กองการศึกษาขอเจิญจวนร่วมงานทำบุญตักบาตร ถวายเป๋นพระราชกุศลแด่พระนางจามเทวี เนื่องในวันคล้ายวันประสูตินะเจ้า ในวันตี้ 27 กันยายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป๋นต้นไป บริเวณลานอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะเจ้า ก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องนะเจ้ามาฮ่วมทำบุญตักบาตร ถวายเป๋นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของพระนางจามเทวีนะเจ้า แล้วก็นำเครื่องสักการะถวายแด่พระองค์ท่าน ตักบาตรพระสงฆ์จ๋ำนวน 19 รูปนะเจ้า ในวันจันทร์ ขออภัยเจ้า ในวันศุกร์ตี้ 27 กันยายน 2567 นะเจ้า วันศุกร์ตี้ 27 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป๋นต้นไป บริเวณศูนย์กีฬาและนันทนาการจามเทวีของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นพ่องนะเจ้า ก็เป๋นข่าวจากศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูน ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดละปูน แล้วก็หน่วยรับบริจาคโลหิตของโรงพยาบาลละปูนนะเจ้า เจิญจวนผู้ตี้สนใจ๋เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ดวงต๋า แล้วก็อวัยวะนะเจ้า ในวันอาทิตย์ตี้ 22 กันยายน 2567 บริเวณจั๊น 1 ลานโปรโมชั่น ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะเจ้า ก็ถือว่าผู้ตี้สนใจ๋ตี้เข้าร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตทุกท่าน ก็จะได้ฮับของที่ระลึกจากแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูนตวยนะเจ้า ท่านไหนตี้สนใจ๋ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ ประจ๋ำเดือนกันยายนนี้นะเจ้า จัดขึ้นในวันอาทิตย์ตี้ 22 กันยายน บริเวณจั๊น 1 ลานโปรโมชั่น ศูนย์การค้าแจ่มฟ้าช้อปปิ้งมอลล์ละปูน ตั้งแต่เวลา 10 โมงนะเจ้า 10 โมงนะเจ้า จ๋นเถิงบ่าย 3 โมงแลงนะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า ก็เป๋นข่าวก๋านจัดกิจกรรมวัฒนศิลป์ถิ่นละปูนนะเจ้า ก็เป๋นก๋านจัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันตี้ 20 เถิง 22 กันยายน บริเวณกาดจตุจักรละปูนนะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นงานตี้รวบรวมความเป๋นลำพูนเอาไว้ในตี้เดียวนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นอาหาร วัฒนธรรม ตี้แอ่ว ก๋านแสดง แล้วก็กิจกรรมต่างๆ มากมายนะเจ้า ซึ่งในวันตี้ 20 กันยายนก็จะมีพิธีเปิดงาน พร้อมกับกิจกรรมอาหาร แก๋งฮังเล ลำไย ของดี ของเด่น เมืองละปูนนะเจ้า ส่วนกิจกรรมในวันตี้ 21 กันยายน ก็จะมีก๋านประกวดด้วงกว่างนะเจ้า ก๋านประกวดด้วงกว่างประเภทสวยงาม ชิงเงินพร้อมถ้วยรางวัล และกิจกรรมในวันตี้ 22 กันยายน ก็จะมีก๋านประกวดกลองหลวงนะเจ้า ก๋านประกวดกลองหลวงชิงเงินพร้อมถ้วยรางวัล นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินตี้มามอบความสุขหื้อกับป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า วันตี้ 20 กันยายนก็จะเป๋นต้นข้าวอาสยาม 21 กันยายน เอิ้นขวัญวรัญญา 22 กันยายน ชูเมเกอร์ เดอะเพอะนะเจ้า ซึ่งภายในงานนอกจากว่าจะมีก๋านแสดงศิลปวัฒนธรรมตี้สื่อสารความเป๋นล้านนาของจังหวัดละปูนเฮานะเจ้า ก็ยังมีสินค้าท้องถิ่น สินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปต่างๆ มาหื้อเลือกซื้อเลือกหา แล้วก็เลือกชิมกั๋นนะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มอาชีพของตำบลบ้านกลางเฮาตี้เข้าร่วมกิจกรรมภายในงานนะเจ้า ก็จะมีผ้าทอบ้านศรีชุมหมู่ตี้ 5 นะเจ้า แล้วก็มีสมุนไพรของหมู่ 2 นะเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีสมุนไพรลำไย หื้อเลือกซื้อเลือกหากั๋นตวยนะเจ้า ก็สามารถไปแอ่วกั๋นได้ในงานวัฒนธรรมศิลป์ถิ่นละปูนนะเจ้า ระหว่างวันตี้ 20 ถึง 22 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป๋นต้นไปนะเจ้า ตี้กาดลำพูนจตุจักร จังหวัดละปูนนะเจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้า ก็เป๋นประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ในเรื่องของพายุดีเปรสชันนะเจ้า เมื่อเวลาตี 4 ของวันตี้ 19 กันยายนนะเจ้า พายุดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ต๋อนบน มีศูนย์กลางอยู่ห่างทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองกวางตรี ประเทศเวียดนาม ประมาณ 300 กิโลเมตรนะเจ้า มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งต๋อนนี้พายุก็เคลื่อนตั๋วมาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเจ้า แล้วก็จะมีก๋านทวีก๋ำลังตี้แฮงขึ้นเป๋นพายุโซนร้อน แล้วก็ต๋อนนี้ก็เคลื่อนตั๋วขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามต๋อนกลางนะเจ้า ในช่วงระหว่างวันตี้ 19 ถึง 20 กันยายนนะเจ้า แล้วก็หลังจากนั้นจะอ่อนก๋ำลังลงต๋ามลำดับ ประกอบกับร่องมรสุมก๋ำลังค่อนข้างแฮง พัดผ่านภาคเหนือต๋อนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะเจ้า แล้วก็ในช่วงระหว่างวันตี้ 19 ถึง 23 นะเจ้า วันตี้ 19 ถึง 23 จะทำหื้อประเทศไทยมีฝนเพิ่มนักขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะเจ้า ประกอบกับมีลมแฮงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางนะเจ้า รวมจ๋นเถิงกรุงเทพมหานครนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนป้อแม่ปี้น้อง หื้อระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนตี้ตกสะสม ซึ่งก็อาจจะทำหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากนะเจ้า ซึ่งจังหวัดละปูนเฮาตี้จะได้ฮับผลกระทบ มากที่สุดนะเจ้า ก็คือในช่วงวันตี้ 21 กันยายนนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า หื้อระมัดระวังในเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะเจ้า ในช่วงระหว่างวันตี้ 21 ถึง 22 กันยายนนะเจ้า ในช่วงนี้ก็ขอหื้อติดต๋ามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า แล้วก็ท่านสามารถตี้จะติดต๋ามข้อมูลได้ตี้เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้เวลาเสียงต๋ามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้ได้ติดต๋ามฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสา ทาซ่า ผู้ประกาศ